เราอยู่ในประชาใจทั่วกัน ไปและของทานให้เข้มแข็ง เราปราบปรามเสริมความสุขสาร เด็กที่แข่งขันนั้น เราฝึกกายาลบวันแข่งกว่าเหล็กนั้น ตำรวจไทย 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 1 2 3 4 1 จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี
เดียวเดียว
เดียว
ห้ายก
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 ปฏิบัติ
1 2 3 4 5 6 7 1 1 2 3 4 5 6 7 2 1 2 3 4 5 6 7 3 1 2 3 4 5 6 7 4 1 2 3 4 5 6 7 หยุด
ยก
ยก
ปฏิบัติ
1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4 1 2 3 5 1 2 3 6 1 2 3
เดินตก เหยียด เหยียด กดกัดลงไปนี่ ลงให้เต็มฝ่าเท้า ดูแล้วมันง่าย แต่ทำ ต่างคนต่างทำไม่ได้ ต้องพร้อมเพรียงกัน เอาทุกคนลุก แก้ไข ไปเดิน สนาม หน้า หนึ่ง ไป อย่าเร่งจังหวะ เหยียดนะ เท้าเหยียดเท้าไป อย่าหักเหเท้าครับ ไป หันให้เต็มเท้าเลย สนาม หน้า หนึ่ง เต็มเท้าอีก เหยียดพื้น ลงสนาม หน้า หนึ่ง ยังเร่งยังอยู่ ถึงจังหวะช้างนี้ วิ่งนะ วิ่ง สองคน เอาหยุด สองคน เอาหยุด อย่าลืมไปทางด้วย อย่าหยุดไป
ไปสองเอา ความแข็งแรงดี ความพร้อมเพรียงได้ หน้าตับ ดี จบเลย เดินเตะช้า หน้า เดิน อย่าเร่งนะอย่าเร่งนะ